ใครที่อยากจะได้ Bitcoin ฟรีนะมีเทคนิคนะครับผมเนี่ยได้มีโอกาสได้คุยกับนักศึกษาที่เขากำลังทำการศึกษาเรื่องของตัวสินทรัพย์ดิจิตอลนี่แหละนะครับก็คือทำ survey นะครับมันจะมี Study A กับ Study B นะครับก็เข้าไปทำได้เลยนะแล้วตอนสุดท้ายเนี่ยถ้าใครอยากได้ Bitcoin เป็นหน่วย Satoshi นะก็คือใส่ตัว Lightning Wallet Address ลงมานะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปทำก่อนที่จะไปทำให้ทุกคนเนี่ยทำตามผมก่อนละกันเพราะว่ามันควรที่จะมี wallet ก่อนนะครับถ้ายังไม่มี wallet เนี่ยประเดี๋ยวจะอดนะเดี๋ยวจะอดก่อนอื่นนะครับผมแนะนำตัวนี้นะ Wallet of Satoshi นะครับก็คือให้ไปโหลดนะถ้าใครใช้ App Store เนี่ยก็ไปโหลดใน App Store ได้เลย Wallet of Satoshi ตัวนี้นะเป็น Lightning Wallet นะครับอ่าเริ่ม start นะคือได้มาก็ start ได้เลยนะครับซึ่งอันนี้มันเป็น Custodial Wallet อยู่แล้วนะคือเราไม่ได้คุม seed หมดนะครับอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันได้เลยเนาะแต่ว่าตอนนี้ send รับ send อะไรได้แล้วแต่ว่าเราอาจจะต้องอ่า register นิดหนึ่งนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ได้ตัวอีเมลอันนี้เอาไปสำหรับส่งเข้าไปในตัว Survey เวลาที่เราทำ Survey เสร็จแล้วนะครับสมมุติว่าผมใช้เป็นศุภกิจ at thai bitcast dot com ตึงโอเค check your email คือในนี้มันจะมีอีเมลส่งมานะครับซึ่งมันจะมีอีเมลทั้งหมดสองคำเขาบอกว่า two words นะเราก็ copy สองคำที่มันส่งอีเมลมาเนี่ยเข้าไปใส่ใน Wallet of Satoshi นะเรียบร้อยแล้วมัน verify เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็คือเสร็จแล้วเรา register เสร็จแล้วเนาะทีนี้เวลาที่เราจะ copy เอาอันนี้ไปใส่ไว้ในตัว survey ที่เราทำแล้วก็กด receive เนาะเห็นไหมว่ามันจะมีตัวนี้ naughty boy at copy เห็นไหม copy lightning address to clipboard เนาะก็อันเนี้ย copy อันเนี้ยมาใส่ได้เลยนะห้ามใช้ตัวที่เป็น Bitcoin address หรือเอ่อไม่ควรใช้อันที่เป็น invoice ที่ใส่ระบุนะ